ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 7 กันนะคะ เขาบอกว่าการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่จังหวัดหนึ่ง มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 200 คน โดยฉัตร ณดา มงคล และมินตราเข้าร่วมแข่งขันด้วย สมมุติผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนวิ่งเข้าเส้นชัยในลำดับที่แตกต่างกันทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีใครที่แบบไม่มีที่ 1 2 คน ไม่มีที่ 2 2 คนนะ โอเคไหม ความหมายของเขา ทีนี้ข้อ 1 เขาบอกว่าจงหาจำนวนรูปแบบการวิ่งเข้าเส้นชัยของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด โดยที่ฉัตรวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ยาดาเป็นอันดับที่ 59 มงคล 131 และมินตาเข้าเป็นคนสุดท้าย แบบนี้หมายความว่ามันมีอยู่ 4 ใช่ไหม มันมีอยู่ 4 ตำแหน่งที่โดนล็อกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คือแบบ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้แบบสลับสับเปลี่ยนกับเพื่อนได้ ไม่อะไรเลยนะคะ ซึ่งหมายความว่า อันนี้คือ ครูขออนุญาตไม่เขียนยาวเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ จริงๆเราก็จะเขียนแบบนี้แหละ เขียนว่าฉัตรได้ที่ 1เนาะ โอเคเนี่ย ก็จะไปแบบ ที่ 1เท่ากับ ฉัตรใช่ไหม ที่ 59เท่ากับยาดา131เท่ากับ ไหนอะคะ มงคล มงคล แล้วก็สุดท้าย ก็คือที่200อะเนาะ ที่200ก็ได้เท่ากับมินตรา เราจะมองนะคะ เรามองไอ้คนที่มันแบบว่ารู้ไว้แล้วแบบเนี้ย ว่ามันมีแค่หนึ่งรูปแบบ มีหนึ่งรูปแบบ คือมันไม่ได้สามารถที่จะเอาฉัตรไปอยู่ที่59ยดาไปอยู่ที่1ได้อะค่ะ เพราะเขาบอกไปแล้วว่ามันได้เท่านี้นะอะไรเงี้ย แปลว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือ1รูปแบบ จริงๆเราก็ไม่ได้สนใจมันอยู่แล้ว เพราะมันโดนล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แปลว่าคนทั้งหมดเนี่ยจาก200คนของเราเนี่ยลบไปแล้ว4คนที่เรารู้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือ196คนใช่ไหม196คนเนี่ยเราไม่รู้ว่า มันจะ เป็นที่ลำดับเท่าไหร่ใช่ไหม แปลว่าถ้าลักษณะแบบนี้เราจะมาจัด196คนเนี่ยให้มันอยู่ในที่ลำดับที่มันเหลือๆอยู่อ่ะ มันก็จัดได้อีกเท่าไหร่คะ196แบบนะคะ เราก็จะจัดได้196 แฟก ก็คือ n fact มี196เลือกมา196เลย ก็คือ n fact ก็คือ196เลย ตัวนี้1เราจะเขียนไหม1คูณกับ196ก็ไม่เขียนใช่ไหม เราก็เขียนแค่196แฟกก็พอแล้วนะคะ ตอบไปเลยค่ะ ตอบ ไปเลยว่า จืดๆครูก็แบบ การวิ่งแข่งขันมาราธอนครั้งนี้โดยที่ฉัตรได้ที่1ยาดาได้ที่59มงคลได้ที่131มินตาได้ที่สุดท้ายสามารถจัดได้ ทั้งหมด 196 แฟกรูปแบบ เข้าใจไหมเอ่ย ตัวที่แบบมันจะสามารถสลับที่กันได้ก็คือคน196คนที่มันเหลือเนี่ยสลับไปสลับมาได้ตรงไหนก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ของคนที่โดนล็อกไว้แล้วพวกนี้ ซึ่งพวกนี้ล็อกไว้แล้วมันสลับสับเปลี่ยนไม่ได้มันก็คือ1วิธีของมันอยู่แล้วนะคะซึ่งมาคูณกับขั้นตอนนี้1คูณกับ196แฟกก็ได้196แฟกเหมือนเดิมนะคะ อ่ะเงื่อนไขต่อมาถ้าเขาบอกว่า คนมี200คนนะจำไว้นะคุณครูเอาตัวนี้ออก อ่ะถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า จงหาจำนวนรูปแบบการวิ่งเข้าเส้นชัยของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเมื่อฉัตรณดามงคลและมินตาวิ่งเข้าเส้นชัยโดยได้อันดับที่ติดกัน พอมันได้คนมันมี n คนอะมันมี n ทั้งหมดแบบ200คนใช้คำว่าคนแล้วกันเนาะคนทั้งหมดอะมันมี200คนกลัวลืม <laughs> กลัวตัวเองเนี่ยแหละค่ะลืมไม่ได้กลัวใครลืมเลย แล้วทีนี้เขาบอกว่า4คนเนี้ยมันจะต้องเป็นลำดับที่ติดกันเราจะมัดให้มันอยู่ติดกันเลยค่ะ มัด4คนนี้ให้มันติดกันเลย1เลยค่ะมัด4คนนี้ ติดกัน ติดกันแล้วก็จะมองว่ามันเป็นแค่1คนนะคะจะถือว่าเป็นแค่รูปแบบเดียว เป็นคนเดียวเพราะว่ายังไงมันจะต้องแบบไม่สามารถไปสลับสับเปลี่ยนกับเพื่อนคนอื่นได้อยู่แล้ว เราก็มองให้มันเป็นแค่คนคนเดียวไปเลยนะคะ ดังนั้นคนที่เหลือเนี่ยดังนั้นคนที่เหลือก็จะเหลืออีกเท่าไหร่คะ200ลบ4ก็คือ เหลือเท่าไหร่ อ๋อไม่ใช่ลบ4สิเพราะว่าไอ้ตรงนี้มัน ก็เป็น1คนอยู่แล้วเนาะก็คือ200ลบ3เพราะว่าตรงนี้4คนนี้กลายเป็น1ก็จะ เหลือแค่197คน จะได้197คนเนาะพอมัด4คนนี้ติดกันแล้วก็จะเหมือนว่ามันเป็นคนเดียวกันแล้วก็จะเหลือคนทั้งหมดแค่197คนนะคะ งงไหม ทำไมไม่เอา200ลบ4คือพวกนี้ไม่ได้หายไปแค่เรามัดให้มันเป็น1คน ใช่ไหมจากที่มันเคยเป็น4คนมันกลายเป็น1คน มันก็จะลบออกไปแค่เสมือนว่าลบ3ใช่ไหม เสมือนนะ แต่มันไม่ได้ไปไหนเพราะมันจะอยู่ติดกันแล้วเราค่อยมาคิดว่าอี4คนนี้มันได้กี่รูปแบบนะคะพอตรงนี้แล้ว คนเหลือ197คนเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ซึ่งจะจัดรูปแบบการเข้าเส้นชัยเนี่ย ของ194คนเนี่ย197คนเลือกหมดเลย ก็เป็น n fact ก็คือ197 fact นะคะ ก็จะได้197 fact รูปแบบ ทีนี้ ลำดับต่อมา ขั้นตอนต่อมา เราจะมาจัดไอ้คนที่เรามัดรวมกันก็คือ ฉัตรยดา มงคล และมินตรา ฉัตรไอ้4คนเนี้ยนะคะมันก็สามารถจัดรูปแบบของมันได้อีกสลับอันดับกันได้นะคะมันก็สลับไปสลับมาเนาะสลับอันดับกันได้เพราะว่ามันติดกันแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าใครอยู่คนไหนที่เท่าไหร่เนาะสลับอันดับกันได้สับไปสับมานั่นแหละมันมี4คนก็เป็น4แฟกรูปแบบ ดังนั้น รูปแบบการวิ่งเข้าเส้นชัยของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเมื่อฉัตรณดามงคลมินตาวิ่งเข้าเส้นชัยโดยได้อันดับที่ติดกันนะคะมีทั้งหมด197แฟกคูณอยู่กับ4แฟกรูปแบบ ครูจะตอบแบบนี้เลยเพราะว่าเลขมันค่อนข้างเยอะนะคะเขาก็ไม่ค่อยคิดกันมาหรอกเนาะ โอเคเราไปดูเงื่อนไขต่อไปเลยกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ มาดูเงื่อนไขข้อที่3เขาบอกว่าถ้าการแข่งขันนี้ให้รางวัลผู้เข้าเส้นชัย3อันดับแรกจงหาจำนวนรูปแบบการวิ่งเข้าเส้นชัยของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดโดยที่มินตาได้รางวัลมินตาได้รางวัลมินตาได้รางวัลแปลว่ายังไงมินตาก็ต้องติด1 2 3ใช่ไหม ยังไงมินตาก็ต้องติดอยู่ใน ตัวนี้แน่นอนนะคะ ก็จะได้ว่ารูปแบบการเข้าเส้นชัยของมินตามีอยู่แค่3รูปแบบ รูปแบบการเข้า เส้นชัยของมินตา มี3รูปแบบ คืออะไรบ้างคะที่เป็นของมินตาได้คือไม่ที่1ก็ที่2ไม่ที่2ก็คือที่3นั่นแหละคือความหมายของมันนะคะเราก็ได้ไปแล้วว่ามินตามีแค่3รูปแบบนะ แล้วคนอื่นๆที่เหลือล่ะ เราตัดมินตาออกไป1คนนะคะแล้วคนที่เหลือ2คนที่เหลือ200ลบ1คนคือลบมินตาออกไปเหลือ199คน ก็จะจัดได้ใช่ไหมจะจัดได้199คนลำดับมันแตกต่างกันทั้งหมดก็เป็น199แฟก ดังนั้นก็เขียนมาอีกรอบหนึ่งเนาะดังนั้น ถ้าการแข่งขันนี้ให้รางวัลผู้เข้าเส้นชัย3อันดับแรก แล้วก็รูปแบบการวิ่งเข้าเส้นชัยของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดโดยที่มินตาได้รางวัลนะคะจะเป็นได้ทั้งหมด ก็คือ3คูณกับ199แฟก รูปแบบ โอเคนะ โอเคค่ะทีนี้มาดู ข้อที่4ถ้าการแข่งขันนี้ให้รางวัลผู้เข้าเส้นชัย3อันดับแรกจงหาจำนวนรูปแบบการวิ่งเข้าเส้นชัยของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดโดย3ใน4คนนี้ ได้รางวัล3ใน4 3ใน4คนนี้ได้รางวัลก็คือรางวัลเขาให้แค่ที่1 2 3ใช่ไหมเรามีทั้งหมด4คนมันก็เหมือนมีทั้งหมด4เลือกมาแค่3 PNR ก็ P43 ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่1ก็คือ3ใน4เนาะ3ใน4เข้าใจคำว่า3ใน4ไหมก็คือรางวัลเนี่ยรางวัลมันมีแค่3แต่คนมันมี4คนใช่ไหมเราก็จะได้3ใน4ก็คือจะได้ P43 เท่ากับ4แฟกส่วนด้วย4ลบ3ได้1แฟก1แฟกก็คือ1เนาะก็เหลือแค่4แฟก4แฟกก็คือ4คูณ3คูณ2คูณ1เท่ากับ24รูปแบบ อันนี้ครูกระจายเพราะว่ามันเลขมันง่ายนะคะมันไม่ได้เยอะมากก็กระจายมาเลยแล้วขั้นตอนต่อไป เราเลือกมาแล้วได้3ลำดับอะ3ลำดับที่1 2 3เนี่ยเราเลือกจาก4คนนี้เขาบอกว่าเพราะว่า4คนนี้มันได้รางวัลใช่ไหมเราเลือกไปแล้ว3ลำดับคือที่1ที่2ที่3แต่ตั้งแต่ที่4ไปจนถึงที่200อะมันยังไม่โดนเลือก อี4คนนี้มันโดนตกไป1คนด้วยดังนั้นคนที่ยังไม่ได้โดนจัดตำแหน่งอะไรเลยนะคะผู้เข้าแข่งขันที่เหลือ ผู้เข้าแข่งขันที่เหลือเนี่ยจะเหลืออีก197คนเพราะว่าเราเพิ่งจัดที่1ที่2ที่3ไปจาก200คน จะจัดได้ ซึ่ง มันจะได้ จะจัดได้สิจะจัดได้นะคะ ซึ่งคือแบบมันจะสลับที่ของมันยังไงก็ช่างอ่ะจะได้ที่เท่าไหร่ก็ช่างเขาไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมก็คือได้เท่าไหร่คะ197แฟก ทีนี้เราก็นำขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2มาคูณกัน ก็เหมือนเดิมดังนั้นถ้าการแข่งขันนี้ให้ผู้เข้ารางวัล ผู้เข้าเส้นชัย3อันดับแรกจำนวนรูปแบบการวิ่งเข้าเส้นชัยของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดโดย3ใน4คนนี้ได้รางวัล มีทั้งหมด จริงๆหนูต้องเขียนแบบ <laughs> ทั้งหมดที่ครูพูดมาเลยนะคะแต่ว่ามันยาวไปครูก็เลยเขียนแค่นี้มีทั้งหมดตัวแรกก็คือ24คูณกับขั้นตอนที่2ก็คือ197รูปแบบแฟกด้วยนะคะรูปแบบ อย่าลืมเครื่องหมายแฟกนะเพราะว่าความหมายแตกต่างกันเลยนะ โอเคก็ถือว่า ผ่านได้ลองทำเนาะได้ลองทำโจทย์ที่มีการวิเคราะห์ค่อนข้างนิดนึงนะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวหลังจากที่เราลองดูไปแล้วนะคะลองไปทำแบบฝึกหัดหนังสือคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของสสวทม.5 เล่ม 2 กันดูนะคะเผื่อแบบ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถมาสอบถามคุณครูได้นะคะสวัสดีค่ะ